นายฮ้อยทมิฬ บทที่ 25 บุกภูเขาดงพญาเย็น เวลาอันระทึกใจเริ่มมาถึงยามตี 5ตรง พอนายฮ้อยจุดธูปเทียนขอขมาเจ้าภูเขาเสร็จก็ยิงปืนโป้งหนึ่งจึงขึ้นหลังม้าบุกป่าเข้าไปก่อนครู่ใหญ่ๆฝูงควายก็ตามติดเข้าไปเสียงโกรกกราก ตะวันแดงดวงใหญ่สาดแสงมาทางข้างหลังทำให้น้ำค้างเกาะตามยอดไม้เกิดประกายระยิบระยับจับใจเสียงหลิงข้างลิ่วลงมาจากยอดเขาเบื้องหน้าดังเจี๊ยกจัก เหมือนจะสะกดนายฮ้อยที่อยู่บนหลังม้าที่พยักคองึกงึกให้เคลิ้มฝันฝูงควายได้ดุ่มเดินหน้าขึ้นบนเนินไปเรื่อยๆแสงตะวันก็เริ่มสาดส่องรัศมีแรงขึ้นทำให้ความหนาวเหน็บในตัวเริ่มโบยบินจากไปทิดแสงผู้ขึ้นไปบนเนินก่อนเพื่อนโบกมือลงมาไหวๆไอ้สีโหกู่ก้องขึ้นไปว่า โบกมือไว้ให้ดีเถอะถ้าเป็นป่วงรากแตกบนเขานี่แล้วก็ไม่ต้องได้สังญาติกันละ ทิดสุบินตวาดเอาว่ามึงพูดดังๆเข้าสินายฮ้อยได้ยินจะได้อยู่ยามทั้งคืนเพราะแกสั่งแล้วไม่ใช่หรือว่าห้ามพูดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยกันเด็ดขาด สีโหจึงก้มหน้าไล่ควายไปเสียงฮือฮือ นานๆเขาจะพากันแงนดูนายฮ้อยทีหนึ่งแล้วถอนใจขึ้นเฮือกใหญ่ไหนจะดูทางเดินที่อาจจะเหยียบงูเห่าหรือหนามแหลมไหนจะดูหุบเหวที่อาจจะหล่นหายไปกับควายก็ได้บางคนเห็นยอดผักหวานงามๆก็เก็บยัดใส่ย่ามอุตลุดบางทีมีเสียงดังเพ่งของหน้าไม้ดังขึ้นแล้วมีเสียงนกตัวใหญ่พลัดตกลงมาดิ้นพรึบๆแต่ไอ้มืดไม่สนใจกับใครว่ากลอนลำปลอบใจตัวเองไปหงิงหงิงแล้วพูดขึ้นว่ากอไผ่เหล่านี้ล้วนลำงามๆขายควายหมดกลับมาตัดไปทำพลุทำคันเบ็ดคงดีไม่หยอก แล้วมีเสียงหัวเราะขบขันแกมสังเวชมันอยู่แหะแหะ พอขบวนควายสุดท้ายขึ้นไปบนเนินนายฮ้อยสั่งให้หยุดทับอยู่ครู่หนึ่งจึงสั่งให้เคลื่อนต่อไปอีกที่ตรงนั้นเป็นที่ราบใหญ่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ดารดาษพอมีเสียงนกร้องเซ็งแซ่อยู่ข้างหน้าพวกมีหน้าไม้และปืนแก๊ปจึงวิ่งไปเสียงสวบสาบไม่นานนักเสียงปืนก็ดังตูมขึ้นแล้วมีเสียงโหวกเวกดังมาว่า นกแถวนี้มีแต่ตัวอ้วนพีครั้นมีเสียงทิดถึกก้องขึ้นว่าให้เร่งควายไปเร็วๆเพื่อจะได้ไปพักเที่ยงที่ลำธารข้างหน้าแห่งนั้น พวกหนึ่งจึงวิ่งกลับมาอย่างอุตลุดนกบางตัวยังดิ้นอยู่ผับๆบางคนได้กบภูเขาตัวใหญ่ผูกเถาวัลย์ผูกเอวร้องมาเสียงอบอบแต่จานเมาได้งูสิงใหญ่ตัวหนึ่งคล้องคอมาเป็นเงาอยู่วาบวาบลุงมาบพูดว่าโห มื้อเที่ยงนี้จะได้กินก้อยงูสิงแสบอีกแล้ว จันเมาพูดว่าใช่แล้วลุงมาบเอ้ยขยุ่มรังมดแดงไว้ใส่ก้อยงูสิงไว้มากๆแล้วกัน ทำเอาลุงมาบหัวเราะอยู่หึหึ เมื่อถึงลำธารแห่งหนึ่งนายฮ้อยจึงสั่งให้หยุดทับแล้วควันไฟก็ผวยพุ่งขึ้นเป็นหย่อมๆเสียงทำของกินก็ดังขึ้นโป๊กโป๊กถ้าไม่หุงข้าวมาก่อนเดินทางคงจะยุ่งเอาการเพราะฝนเริ่มลงเม็ดมาปรอยๆแล้วสำท้องฟ้าก็เริ่มมัวมืดลงเรื่อยๆจานเมากำลังสับปิ้งงูสิงอยู่โป๊กโป๊กร้องขึ้นว่า ว่าจะนั่งขัดสมาธิกินก้อยงูสิงให้แซ่บๆสักทีฝนก็จะตกลงมาซะอีก แล้วจัดแจงทำก้อยงูสิงอย่างเร่งรุดโดยเอามดแดงทั้งรังเทลงในกระทงที่ใส่เนื้องูสิงสับไม่ค่อยละเอียดหยิบปลาร้าเป็นตัว3ตัวใส่ลงไปอีกแล้วเอาพร้าทุบหัวหอมแห้ง 2-3 ทีใส่ลงไปจึงเอามือซาวลุงอ่วมถือห่อพริกขั่วที่เหลืออยู่ไม่มากนักมาแก้ออกเทใส่ดังพรึบพอจานเมาเอามือซาวเดี๋ยวเดียวพักพวกก็มานั่งล้อมวงลุงอ่อมหันไปถามบัวเขียวที่นั่งกินข้าวอยู่กับทิดถึกว่าไม่ลองดูก้อยงูสิงหรืออีหลาน บัวเขียวยกปั้นข้าวเหนียวชูขึ้นพูดมาว่า กินลาบนกอีลุ้มนี่แซ่บกว่า จานเมาพูดไปว่ากินลาบนกแล้วอย่าบินหนีจากไอ้สีโหเสียล่ะ บัวเขียวทำค้อนให้ทีหนึ่งจึงก้มหน้ากินเสียงจับจับ ฝนเริ่มสาดแรงลงมาเรื่อยๆพร้อมกับนายฮ้อยสั่งให้เคลื่อนทัพต่อไปอีกถึงจะมืดฟ้ามัวฝนทุกคนก็ต้องทำตามส่วนเจ้าควายนั้นก็ช่างเดินงุดงุดไม่ขัดขืนสักตัวราวกับมันจะรู้ว่าที่มันอยู่ขณะนี้มีแต่ภัยรอบตัวทั้งนั้นพอเดินไปได้สัก300 เมตรเสียงโผงผางและอึกทึกก็ดังขึ้นทางท้ายขบวนและมีเสียงปืนดังขึ้นตูมหนึ่งทำให้ควายวิ่งกลับมาทางหลังชนกันอยู่เป้งป้าง เสือกินควายไอ้ทองแก้วแล้วทิดถึกยิงเสือถูกแล้วต้อนควายไปทางซ้ายมือไวๆนั่นคือเสียงก้องขึ้นท่ามกลางสายฝนกำลังตกลงมาซ่าๆนายฮ้อยวิ่งกระชับปืนไปทางนั้นเห็นหนุ่มทองแก้วยืนชี้มือไปทางหน้าแต่ไม่พูดสักคำจึงวิ่งไปทางทิดถึกที่ยืนป้องมืออยู่บนยอดไม้ไอ้โครงลากควายไปแล้วล่ะนายฮ้อยทิดถึกตะโกนลงมาพลางไต่ลงอย่างระมัดระวังนายฮ้อยหงึกคอจึงเดินกลับมาหาทองแก้วถามว่าราคาควายตัวนี้รับฝากมาเท่าไหร่ ทองแก้วพูดพลางปาดน้ำฝนที่หน้าผากว่า รับมาตั้ง800 บาทและเป็นควายของพ่อคู่รักเสียด้วยนายฮ้อยพูดว่าอย่ามัวเสียใจอยู่เลยเสียแล้วเสียไปรีบไปดูควายที่เหลือโน่นดีกว่า ทองแก้วจึงเดินจ้ำไปทางฝูงควายไม่พูดสักคำกว่าจะต้อนควายให้เข้าฝูงก็กินเวลาเกือบชั่วโมงกว่าเมื่อนายฮ้อยสั่งให้เร่งควายเร็วๆเสียงฮือฮือก็ดังขึ้นกว่าฝนจะขาดเม็ดก็ตกบ่าย3 โมงพอดีแต่ความชุ่มชื้นยังแผ่คลุมบริเวณทั่วไปทำให้พวกลุงอ่วมพูดกันเสียงรัวสั่น นานๆลุงอ่วมจึงจะพูดกับบัวเขียวสักหนเมื่อมีเสียงบัวเขียวดังแจ้วแจ้วไอ้มืดจึงตะโกนมาว่าพูดบ่อยๆบ้างสิบัวเขียวเอ้ยนานๆได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วก็มันทำให้มีแรงเดินขึ้นอีกหลายแล้วมีเสียงหัวเราะขึ้นเหหะแต่เสียงนั้นก็เงียบหายไปพร้อมกับยามเย็นที่กำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อหยุดทับใกล้กับลำธารใหญ่สายหนึ่งการประชุมก็เปิดขึ้นนายฮ้อยสั่งว่าให้ล่ามควายไปตามความยาวของลำธารใครหาของกินอะไรมาได้ตามทางก็ทำกินกัน ไอ้มืดถามว่าน้ำกินในบ้างทิ้งหกเกือบหมดตอนควายตื่นเสือจะทำอย่างไร นายฮ้อยพูดว่าก็กินน้ำในลำธารสิจะได้เป็นไข้จับสันอยู่บนภูเขานี่ทุกคนเขาเอาใบไม้ปิดจนมิดชิดทำไมไม่ทำอย่างเขาบ้างไอ้มืดเลยเงียบเสียงเสียทันใด คืนนี้ไม่มีใครจะนอนหลับสนิทดีนักเพราะผ้าผ่อนที่สวมใส่ล้วนเปียกชุ่มไปตามๆกันพอจะหลับให้สบายก็ถูกปลุกขึ้นเสียแล้วบางคนยังนอนขดอยู่บนกองใบไม้บนเสียงพึมพำ พอทิดถึกเดินมาเห็นจึงลุกขึ้นตึงตัง เดี๋ยวนี้มันเป็นยามนาฬิกาเท่าใดล่ะ ไอ้มืดนั่งยองๆถามแล้วอ้าปากหาว มันตีห้าฝ่าแจ้งจางปางแล้วโว้ย ทิดถึกว่าแล้วเดินหนีไปจากนั้นก็มีเสียงตะโกนขึ้นว่าให้ตรวจดูจำนวนควายให้ถี่ถ้วนถ้าควายใครหายหรือบาดเจ็บก็ให้มารายงานจะได้หยุดพักใส่ยาให้ควายอีกสักวันถ้าไม่มีอะไรจะได้เดินทับกันต่อไปจึงมีเสียงตะโกนขึ้นเป็นช่วงๆว่าไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติ ส่วนบัวเขียวก็ให้เป็นปกติอยู่กับลุงอ่วมไอ้มืดตะโกนไป มึงระวังปากไว้ให้ดีไอ้สีโหยืนกัดฟันอยู่ทางโน้น ทิดจันทาโพล่งขึ้นมา เมื่อมีเสียงสั่งของทิดถึกว่าให้เคลื่อนทัพได้เดี๋ยวนี้ไปกินเช้าที่เนินเขาข้างหน้าโน่น เสียงโกร่งโกร่งก็ดังขึ้นไม่นานนักเสียงซุบซิบจอแจก็ดังขึ้นเพราะบัดนี้ดวงตะวันกำลังส่องแสงมาเจิดจ้าปราศจากเมฆฝนแม้แต่น้อยแต่อีกครู่ใหญ่ๆทุกคนก็ใจหายไปตามๆกันเพราะบัดนี้นายฮ้อยได้แบกอานม้ากับบังเหียนวางบนหลังควายของทิดถึกตัวหนึ่งแล้วนายฮ้อยก็ยืนบนตอไม้โบกหมวกมาไวๆพูดด้วยเสียงดังกังวานว่า พี่น้องทั้งหลายเอ๋ยบัดนี้ฉันจะเดินตีนเปล่าเหมือนกันแล้วเพราะม้าไอ้ปากด่างขาบวมกับกีบก็ถูกไม้ตำเน่าเฟะแล้ว มันเดินได้นี่นาอาจารย์เมาพูดต่อไปเดินได้ก็จริงแต่กระเพลกกระเพลกดูมันแสนเวทนาเหลือเกินใส่ยาให้มันสิถึงใส่ก็ไม่หายขี้มันเหลวเป็นฟองแต่เมื่อคืนซ้ำยังไอคลุกคลุกจึงคิดว่าอย่าให้มันทรมานทรกรรมไปกับเราดีกว่า ให้มันไปเกิดบนสวรรค์แล้วหรือทิดจันทาถามดังๆ ใช่แล้วฉันจึงตัดสินใจให้มันไปก่อนฉัน นายฮ้อยว่าเช่นนั้นก็สั่งให้เดินทัพต่อไปกว่าไอ้สีโหจะรู้เรื่องก็เที่ยวถามใครๆจนปากเปียกพอลุงอ่วมบอกว่านายฮ้อยผลักไอ้ปากด่างลงเหวไปแล้วมันก็ยกมือสาธุขึ้นบนหัวลุงอ่วมถามว่าเกลียดม้านายฮ้อยหรืออิจฉาที่นายฮ้อยได้ขี่ม้ามาสีโหบอกว่าขอให้ม้าไอ้ปากด่างมาเกิดเป็นนายฮ้อยอีกนั่นแหละ ลุงอ่วมจึงหัวเราะขึ้นเอิกเอิกการเดินทางเริ่มกันดารขึ้นเรื่อยๆเพราะนอกจากเมฆฝนแล้ว ตามทางยิ่งเดินยิ่งรกทึบและมีโขดหินคมเต็มไปหมดบางแห่งเป็นป่าโปร่งมีต้นไม้ขึ้นเป็นหย่อมๆทำให้แสงแดดแผดร้อนลงมาอยู่เปรี้ยงๆน้ำในบ้างทิงเริ่มร่อยหรอลงแล้วยิ่งมีคำสั่งเฉียบขาดว่าใครจะกินน้ำต้องขออนุญาตนายฮ้อยเสียก่อนทำให้พากันแหงนดูฟ้าไปตามๆกันบางช่วงต้องต้อนควายและเลาะเลียบไปตามเนินริมเหวลึกอันลิบลิ่วสำข้างๆเป็นเนินลาดต่ำลงไปทำให้ว่าวาบใจยิ่งนักส่วนอาหารการกินไม่มีเวลาแล้ว เพราะนายฮ้อยสั่งเมื่อยามเที่ยงว่า ให้หุงมากที่สุดใครหิวยามไหนก็กินพลางเดินพลางแต่ยามหิวน้ำต้องบอกเสียก่อน นานๆจะมีเสียงหวูดรถไฟลอยขึ้นมาทีหนึ่งแล้วเสียงหวูดนั้นก็หายไป มองทางไปเบื้องหน้าบางตอนมันก็มีแต่ความละโล่งลิ่วสุดหูสุดตาทำเอาบัวเขียวไม่ยอมพูดกับใครไปพักหนึ่งนานๆจะมีทิดถึกกับนายฮ้อยมาถามไถ่แล้วจากไปเพราะช่วงนี้ต้องเร่งควายเร่งคนให้เร็วที่สุดถ้ามีโจรผู้ร้ายมาปล้นเหมือนปีก่อนจะยิ่งลำบากกันอีกเหตุการณ์เช่นนี้เป็นอยู่ถึงวันที่3ต่อมาครั้นถึงยามเที่ยงพักทัพเสียงจอแจก็ดังขึ้นว่าลุงเขียวสั่นสะท้านขึ้นมาอีกแล้วโดยมีบัวเขียวนั่งบีบนวดให้อยู่มีหลายคนรีบไปดูอาการด้วยความเป็นห่วงเห็นนายฮ้อยนั่งกอดเข่าอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งใจเหี่ยวไปตามๆกัน ยาออกฤทธิ์ก็จะหายหนาวพรุ่งนี้ก็จะลงจากเขาในยามเย็นๆแล้วนายฮ้อยปลอบใจลุงเขียว ฉันอยากจะขี่รถไฟกลับบ้านก่อน ลุงเขียวว่าในอาการสถานอยู่ฮักฮัก ก็ได้ส่วนควายฉันจะขายให้เองแต่ต้องดูอาการไปก่อน ถูกแล้วพาไปฉีดยามาลาเรียในเมืองสระบุรีก็ได้นี่นาจานเมาให้ความเห็นฉันว่าจะพักทัพห่างจากเมืองสระบุรีสัก10 กิโลเมตรนายฮ้อยว่าใช่แล้วไปพักแถวบ้านขี้แรดดีกว่าเราจะได้เริ่มขายควายที่นั่นกันเลย ทิดถึกว่าอาหารเที่ยงผ่านไปไม่นานนักนายฮ้อยจึงสั่งให้เคลื่อนทัพต่อไปอีกพอสีโหกับลุงมาบมาเห็นลุงเขียวนอนยิ้มเจือนเจือนอยู่ก็ถามดังๆว่าจะเดินทางต่อไปได้อย่างไรเล่านายฮ้อยลุงเขียวพูดสั่นๆว่าไปเถอะ พอนั่งบนหลังควายได้สักพักคงจะเดินได้พลันนั้นทิดถึกจึงแบกลุงเขียวขึ้นใส่บาแล้วเดินไปวางบนหลังควายตัวหนึ่งซึ่งบัวเขียวถือเชือกอยู่เมื่อนายฮ้อยพูดว่าจูงไปเรื่อยๆนะบัวเขียวพยายามหลีกหลุมและบ่อให้มาก บัวเขียวส่งยิ้มให้แทนคำตอบแล้วดึงควายให้เดินตามไป แต่ไปได้สักพักใหญ่ๆลุงเขียวก็สั่นเทิ้มขึ้นอีกบัวเขียวร้องว้ายว้ายหลายคนจึงวิ่งไปอุ้มลงจากหลังควายนายฮ้อยวิ่งมาถึงจึงสั่งให้เอาผ้าคลุมและช่วยบีบนวดพอลุงเขียวเหงื่อไหลจึงไอคลุกคลุกแล้วพูดเสียงแผ่วว่า พาไปขี่ควายอีกเถอะ แล้วนายฮ้อยพูดว่าไม่ได้ต้องหยุดพักอยู่ที่นี่สัก30 นาทีจนกว่าฤทธิ์ยาจะออกแล้วบอกให้ทิดถึกสั่งให้เร่งควายต่อไปพลันนั้นทุกคนก็หันขวับมาเป็นจุดเดียวกันเพราะนายฮ้อยเรียกสีโหกับมืดมาหาเราสองคนต้องคอยเฝ้าลุงเขียวอยู่ที่นี่พอได้ยินเสียงปืนให้แบกลุงเขียวตามไปและให้ผลัดกันแบกอย่าให้หลุดมือเด็ดขาด นายฮ้อยพูดเท่านั้นก็เดินตามฝูงควายไปอย่างเร่งรีบ15 นาทีผ่านไปเสียงปืนก็ดังขึ้นตูมหนึ่งไอ้มืดแบกลุงเขียวขึ้นบ่าเดินนำหน้าสีโหไปยาวๆพอไปใกล้ขบวนควายนายฮ้อยจึงสั่งมาว่าให้พากันแบกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหยุดทับตอนเย็น พอตามได้ไปสัก3 เส้นกว่าทุกคนก็หันขวับไปทางไอ้มืดเพราะมีเสียงไอ้มืดร้องมา ไว้ไว้นายฮ้อยเอ้ยลุงเขียวผีเข้าแล้ว